คุณผู้ชมครับที่สุดแล้วโบ้ก็สำนึกผิดแล้ว โบ้ก็คือมือตบรปภ.ที่โรงพยาบาลเพชรเวชไงครับที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอเป็นคลิปภาพเหตุการณ์เดินมาตบรปภ.2
ค่ะ
คนกล่าวอ้างว่าโรงพยาบาลช้าเหลือเกินดำเนินการนั่งรอเป็นชั่วโมงเลยโมโหตบเลย ล่าสุดสำนึกผิดยกมือไหว้ฮะและก็เอาเงินใส่ซอง 3,000 บาทยื่นให้รปภ. 2 คน
ครับ
ครับอย่าถือการรู้เท่าไม่ถึงการนะครับผมต้องขอโทษด้วยครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ที่ผมทำไป
ครับ
ผมขอเยียวยาให้คุณลุงนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับอย่าถือโทษกับ
ครับครับผมให้อภัยครับให้อภัยครับ
กล่าวโทษผมเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ก็ ว่าไปตามเรื่องกฎหมายแล้วครับตอนนี้ผมก็ยอมรับโดนดำเนินคดีต่อไป ว่าทำร้ายร่างกายอะไร
เขายอมรับความผิดที่เขากระทำไปแล้วว่าเขายอมรับแต่สิ่งที่เขาให้นี่คือสินไหมที่แบบว่าไม่มีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็สถานการณ์เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่ติดใจเพราะผมก็เป็นฐานะของพนักงานคนหนึ่งของโรงพยาบาล เข้าใจนะครับก็ใช่เรื่องนาทีอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นของหน้าที่ของโรงพยาบาลไปครับขอให้แบบว่า มาใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลก็ให้ใจเย็นๆหน่อยนะครับอย่าให้ทำแบบนี้อีกนะหนุ่มนะ
ครับผมครับ
ครับครับครับไม่โกรธครับไม่โกรธผมเข้าใจครับเข้าใจเลย
ก็คือไม่ติดใจเอาความอะไรกันแล้ว
ไม่ครับผมสลับทางไอ้เรื่อง
ทีนี้โบ้ยังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเราบอกว่าก็สำนึกผิดเพราะอะไรรู้ไหมฮะถูกสั่งพักงานนะฮะ คือเจ้านายบอกให้ไปเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่วายยังพูดอีกว่าคือมันโมโหเพราะว่า พนักงานโรงพยาบาลมัวแต่ดมผมกันดมผมไม่ยอมมาดูแลเขา
ผมที่อยู่บนหัวเนี่ย
ดมผมดมหัวกัน
กระทบ หลายด้านมาก
ค่ะตอนนี้เราเครียดไหมคะพี่หลังจากที่มีข่าวออกไป
จะเครียดครับก็อยากขอโทษสังคมว่า ผมทำไปด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการนะ แต่ว่าเหตุการณ์มันสะสมมามันก็ ระบายก็อยากขอโอกาสว่า โรงพยาบาลช่วยดูแลคนไข้ที่ใกล้จะตายมากกว่านี้นิดนึง ไม่ใช่ไปยืนคุยกันแล้วหอมผมกันอะไรแบบนั้นภาพเห็นมันเห็นมาสองครั้งแล้วมันไม่สวยงามอ่ะในห้องฉุกเฉินอ่ะก็ต้องแล้วแต่ต้นสังกัดนะครับว่าจะ ยังไงกับผมผมก็ยอมรับครับแต่ว่า เจ้านายให้โอกาสผมบ้างอ๋อว่าเป็นโพสต์หลอกเพื่อนนะครับเป็นบีบีกันนะครับไม่ใช่ปืนจริงนะครับไม่ใช่ไปนั้นครับ อ๋อคือว่ารุ่นพี่เขาให้มาเป็น10 ปีแล้วตัวนั้นนะครับไม่ได้ใส่ไปเบ่งอะไรใคร คือใส่สวยงาม
อ๋อปืนที่โพสต์กับเสื้อตำรวจโพสต์ขำๆอ่ะโรงพยาบาลฮะผอ.โรงพยาบาลเพชรเวชยืนยันว่าไม่ได้มีความล่าช้าอะไรเลยไล่เลียงไทม์ไลน์เลยนะฮะเข้ามาตอน 5 ทุ่ม 13 ดูแลทันที ออกจากห้องตรวจเนี่ย 5 ทุ่ม 21อะ ไปเจาะเลือดเจาะเลือดมันต้องรอเพราะฉะนั้นยืนยันว่าทำตามมาตรฐานโรงพยาบาลผอ.บอกว่าอย่าให้ต้องเล่าเลยว่าตั้งแต่ลงรถเขามีพฤติกรรมอย่างไร
อืม
จริงๆเราเล่าไปแล้วฮะเอาด่าทุกฝ่ายไงฮะก็ลงรถมาก็ด่าพนักงานเปรด่าทุกคนนะก็เมาอะฮะ โบเอ้ย